ธอเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในเมืองแต่ก็แพงที่สุดด้วยทุกวันมีคนขุดทองนับไม่ถ้วนยินดีที่จะใช้เงินเดือนหนึ่งเดือนเพื่อรอโชคชะตาเพื่อที่จะได้อยู่กับแองจี้สักครู่แล้วก็จะเลือกผู้โชคดีอีกคนหนึ่งวันนี้เธอไม่รับแขกแล้วเธอเหนื่อยมาก ลองเสี่ยงโชคดูสิวันนี้อาจจะเป็นวันโชคดีของคุณก็ได้ ห้อง สี่สิบเอ็ด กับใบหน้าอันป่าเถื่อนของพวกเขาสิ่งที่แองจี้รู้สึกมีเพียงความรังเกียจจนกระทั่งวันนี้ลูกค้าพิเศษที่จ่ายแพงกว่าสองเท่าได้เคาะประตูห้อง คุณผู้ชายชอบอะไรคะคุณ ฉันเป็นของคุณแล้วเขาอยากได้แองจี้จริงๆแต่แค่จิตวิญญาณไม่ใช่ร่างกายผมอยากแต่งงานกับคุณ คุณจะแต่งงานกับฉันเหรอ พาฉันออกไปจากที่นี่ให้ชีวิตที่ฉันสมควรได้รับถูกต้องแล้ว คุณเป็นคนคนที่ห้าที่ขอแต่งงานกับฉันในสัปดาห์นี้เราทำในสิ่งที่คุณอยากทำกันแค่นี้พอแล้วสำหรับวันนี้ได้ไหมฉันจะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีเมื่อต้องเผชิญกับไมค์ที่พูดจาโกหกแองจี้จึงเลือกที่จะไล่เขาไป เวลามาถึงแล้ววันรุ่งขึ้นราคาก็จ่ายเป็นสองเท่าตามที่นัดหมายมองดูไมค์ที่พูดไม่หยุดแองจี้เริ่มง่วงนอนเสียแล้วเขาคิดว่าผู้ชายคนนี้ไม่เพียงแต่เสียเวลาแต่ยังเสียเงินอีกด้วยจนกระทั่งบอดี้การ์ดเคาะประตูจึงขัดจังหวะการสนทนาของทั้งสองวันที่สามกระเป๋าเงินของไมค์กำลังจะพรากโอกาสในการดิ้นรนเพื่อความรักแท้ของเขาไปเพื่อนเพื่อนแนะนำให้เขาเลิกเสียทีไมค์ก็รู้ว่าคืนนี้เป็นโอกาสสุดท้ายของเขาไมค์ก็จะไมค์ก็รู้ว่าคืนนี้เป็นโอกาสสุดท้ายของเขาแต่ยังไม่ทันได้ขึ้นไปชั้นบนก็ถูกขัดขวางไว้ผมจะช่วยเธออย่างมาก มารับช่วงต่อจากเจ้าเด็กบ้านนอกคนนี้และเมื่อต้องเผชิญกับความรู้สึกที่ตัวเองกลายเป็นสินค้าไม่กลับใส่ใจความรู้สึกของแองจี้มากกว่าแต่ความจริงใจของเขาต่อจากนี้ไปคำพูดของคุณก็ไร้ค่าไปเสียแล้วฉันไม่รู้สึกอะไรกับคุณเลย ไม่มีเลยจริงๆ คุณเป็นแค่ชาวนาจนๆคนหนึ่ง ใช่แล้ว แต่เพียงครั้งนี้เธอมองไปยังคนที่กำลังจากไปผู้ชายคนนี้คงบ้าหรือไม่ก็ป่วยใจของอังก็เกิดคลื่นใต้น้ำขึ้นมาเล็กน้อยแต่ประสบการณ์ของเธอก็ยังทำให้เธอเชื่อเรื่องทั้งหมดนี้ไม่ได้ตอนอายุ สิบสาม ปีเธอได้พบกับพ่อครั้งแรกในฐานะลูกนอกสมรสของเขาเธอและแม่จึงถูกไล่ออกจากบ้านเพื่อเลี้ยงดูอังแม่จึงต้องใช้เงินทุนที่มีอยู่หาเลี้ยงชีพแต่ไม่นานแม่ก็เสียชีวิตเพราะเจ็บป่วยอังสุมาลีที่ไม่มีบ้านจึงถูกขายไปให้ดยุกในไม่ช้าชายคนนั้นคิดว่าจะได้กำไรมหาศาลแต่กลับถูกดยุกฆ่าตายเสียเองอังสุมาลีตัวน้อยจึงต้องอยู่ในความหวาดกลัวและถูกคุกคามและถูกบังคับให้เข้าไปพัวพันกับโลกแห่งความวุ่นวายเมื่ออายุ ยี่สิบ ปีท่านดยุกเลี้ยงเธอมาเป็นนางเอกที่งดงามจับตาใครจะรู้ว่าแขกคนแรกที่เธอได้พบกลับเป็นพ่อแท้ๆของตัวเองเมื่อเผชิญหน้ากับพ่อที่จำเธอไม่ได้แองจี้ก็ไม่ได้เลือกที่จะบอกความจริงเพราะเธออยากเห็นชายคนนี้แสดงความรู้สึกผิดเหลือเกินแน่นอนเมื่อรู้ว่าตัวเองได้มีความสัมพันธ์กับลูกสาวแท้ๆความรู้สึกผิดและเสียใจทำให้เขาเหนี่ยวไกปืน หลังจากวันนั้นอังก็กลายเป็นอังเครื่องมือไร้หัวใจที่ถูกชะตาชีวิตผลักดันจนกระทั่งวันนี้เหตุการณ์หนึ่งได้เกิดขึ้นทำให้จิตใจของเขาที่เย็นชาอยู่แล้วยิ่งแข็งกระด้างกลายเป็นธารน้ำแข็งที่ละลายไม่ได้ชั่วนิรันดร์เพราะความประมาทของตัวเองจึงตั้งครรภ์ดยุคไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้อีกจึงไปตามหมอมาเพื่อตัดโอกาสที่จะได้เป็นแม่ของนางไปอย่างสิ้นเชิงแองจี้ที่หมดหวังแองจี้ที่หมดหวังจึงหนีออกไปในคืนนั้นแต่เธอยังประมาทไปแต่เธอยังประเมินต่ำไปในยุคสมัยที่โหดร้ายกินคนความชั่วร้ายของมนุษย์เด็กหญิงสองคนได้ทำร้ายแองจี้แน่นอนว่าพวกเธอทำร้ายเธอตอนลงเรือและเอาเงินทั้งหมดของเธอไปด้วย โชคดีที่เธอได้รับการช่วยเหลือจากคุณหญิงคนหนึ่งแต่ใครจะรู้ว่าพ้นจากหายนะมาได้ไม่นานฉันก้าวเข้าไปในหลุมดำแห่งโชคชะตาอีกครั้งเดชเชสยังคงมองแอนเป็นเพียงเครื่องมือหาเงินใช้ความมืดห่อหุ้มเธอไว้ส่งเธอเข้าไปในตลาดที่ต่ำต้อยกว่าแอนหาแสงสว่างไม่เจอเลยแล้วเธอจะเชื่อได้อย่างไรว่าไม่จะเป็นแสงสว่างของเธอแต่ทั้งหมดนี้ดูเหมือนจะเป็นไปตามแผนที่วางไว้ล่วงหน้าในฐานะผู้ศรัทธาที่เคร่งศรัทธาไม่ได้อธิษฐานขอพรสิ่งหนึ่งก่อนที่จะได้พบกับแองจี้พระเจ้า ข้าพเจ้าข้าพเจ้าพรและหวังว่าท่านจะประทานให้ข้าพเจ้าคือขอประทานให้ข้าพเจ้า คนที่สามารถแบ่งปันทุกสิ่งทุกอย่างกับข้าพเจ้าได้แล้วเขาก็ตกหลุมรักแองจี้ในทันทีเขาไม่สนใจว่าเธอเป็นใครเขาสนใจแค่แรกเห็นไม่เชื่อว่านี่คือพรหมลิขิตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดถึงแม้เธอจะพูดจาไม่ดีกับใหม่แต่เธอก็ใจอ่อน แล้วก็ไปหาคุณนายอยากใช้เงินที่ตัวเองหามาไถ่ตัวแต่จะมีมือที่โลภอยู่ได้อย่างไรจะปล่อยเถาวัลย์ที่ทิ้งลูกแก้วทองคำลงมาเต็มจานนั้นลงได้อย่างไรกันจะปล่อยเถาวัลย์ที่ทิ้งลูกแก้วทองคำลงมาเต็มจานนั้นลงได้อย่างไรกันแต่แองจี้ตัดสินใจที่จะจากไปอย่างแน่วแน่คุณนายก็ไม่อยากจะอ่อนโยนขนาดนั้นอีกแล้วจึงสั่งให้บอดี้การ์ดพาเธอเข้าห้องไปแต่ตอนนั้นแองจี้เสียการควบคุมตัวเองไปแล้วลงมือเถอะ ทุกการทำร้ายเหมือนกับการสั่นสะเทือนไม่รู้สึกตัวตื่นจากความฝันและรีบไปที่เมืองนั้นในวันรุ่งขึ้นโดยไม่ลังเลในห้องบนชั้นสองของโรงเตี๊ยมเขาได้พบกับแองจี้ที่ถูกทำร้ายจนเละตุ้มแปะเธอไม่สามารถปล่อยให้คนที่เธอรักยังคงอยู่ในห้วงอเวจีต่อไปได้ไม่เอาเงินทั้งหมดที่มีให้กับภรรยาถึงแม้เขาจะรู้ว่าที่นี่ไม่เหมาะกับการขอแต่งงานแต่ไม่ต้องพูดออกไป คุณจะแต่งงานกับผมไหมครับ ได้ค่ะ บนรถม้ากลับบ้านแองจี้ยังไม่รู้
เธอกำลังคุยกับดยุคผู้ชั่วร้ายคนนั้น
เธอกำลังคุยกับ เดยุคแค่เฉียดผ่านกันไปแล้วเธอก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งและมาอยู่ที่ฟาร์มของเมย์แล้วเธอยังแปลกใจที่พบแหวนวงนั้นที่นิ้วนางข้างซ้ายและเธอก็เห็นตัวเองในกระจกอีกครั้งทนมองไม่ไหวแล้วเมย์ก็เดินเข้ามาในบ้านเมย์ค้นหาเสื้อผ้าสะอาดจากกล่องแล้วส่งให้แองจี้นี่คือของน้องสาวที่เสียชีวิตไปแล้วของเขาแล้วแองจี้ก็ถามเมย์ว่าที่นี่ห่างจากเมืองแค่ไหนเพราะเธอต้องเอาเงินของเธอกลับคืนมา ระยะทางของชีวิตเลยทีเดียวเป็นไมล์หรือคะ ประมาณยี่สิบไมล์อยู่ที่นี่แหละ แองจี้รู้ว่านี่คือของที่แม่ไม่ทิ้งไว้แต่เธอก็ไม่อยากอยู่ให้นานเกินไป
แต่ร่างกายตอนนี้แม้แต่การเดินก็ยังเป็นความหวังที่เกินเอื้อม
แต่เพียงหวัง แต่ร่างกายตอนนี้แม้แต่การเดินก็ยังเป็นความหวังที่เกินเอื้อมเธอตั้งใจจะดูอาการบาดเจ็บของแองจี้แต่แองจี้กลับแสดงท่าทีปฏิเสธเพราะประสบการณ์สอนเธอการสัมผัสของผู้ชายทุกครั้งล้วนมีเจตนาแอบแฝงแล้วแองจี้ก็หดตัวกลับไปอีกครั้งบอกว่าตัวเองไม่มีอารมณ์จะมาอยู่กับเขาจริงๆมาเล่นเกมแต่งงานแบบทาส นี้การแต่งงานไม่ใช่การเป็นทาส เวลาผ่านไปสามสัปดาห์ร่างกายของแองจี้ก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นเรื่อยๆเมื่อเห็นไม่ออกไปข้างนอกเธอก็ไม่ลังเลเลยที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วกลับไปที่เมืองอีกครั้ง
เธอไม่ลังเลเลยสักนิดที่จะเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วกลับไปที่เมือง
เมื่อไม่กลับมาเขาก็เห็นแหวนบนโต๊ะแล้วรีบวิ่งตามไปทันทีเมื่อเห็นไม่ตามหลังมาแองจี้ก็วิ่งไปหาเขาอย่างบ้าคลั่งคุณไม่มีสิทธิ์ครอบครองฉัน แต่ดูเหมือนว่าเธอจะเข้าใจไม่ผิดเขาแค่จะเอาเสื้อคลุมไปให้แองจี้ส่วนจะอยู่หรือไปเป็นสิทธิ์ของเธอเอง ทางนั้นไปพาราไดซ์ อีกสิบเก้าไมล์ เดชเชสกับลูกน้องรออยู่ปลายทาง โน่นบ้านฉัน อีกหนึ่งไมล์ลงเนิน อาหารอุ่นๆ สามีของคุณ คุณเลือกเอง อาจจะไกลเกินไปจริงๆหรือว่าคำพูดของไม่ได้ผลแองจี้กลับไปที่ฟาร์มไม่เห็นเธอแล้วก็ไม่พูดอะไรแค่ส่งอาหารเย็นให้เธอเงียบๆความหิวทำให้แองจี้เขาก็กินอย่างรวดเร็วขณะที่ไมกำลังล้างแผลถลอกที่เท้าให้เขาความเกลียดชังต่อผู้ชายคนนั้นที่ปกคลุมมาอย่างหนาแน่นแต่ในขณะนั้นก็ถูกความอ่อนโยนของไมทำลายลงในคืนที่หวีผมให้แองจี้เธออยากจะตอบแทนไมแต่ก่อนที่เขาจะแน่ใจว่าเธอรักเขาจริงไมก็ไม่อยากเริ่มต้นความสัมพันธ์ทางกายภาพเร็วเกินไปเพราะเขาเข้าใจดีว่านี่เป็นเพียงความรู้สึกที่คล้ายความรักเป็นการตอบแทนบุญคุณวันต่อมาเธอก็แสดงความคิดเห็นต่อไมเช่นกันฉันไม่รู้ว่าจะเป็นภรรยาที่ดีได้อย่างไรแต่ฉันจะร่วมมือกับคุณจนกว่าฉันจะชดใช้หนี้บุญคุณของคุณหมดเมื่อเผชิญกับความไม่เข้าใจของคนที่รักแต่ไมไม่ได้ตำหนิอะไรเลย วันต่อต่อ มาไม่พาแองจี้เริ่มปรับตัวเข้ากับชีวิตชนบทพาไปเก็บไข่ไก่ทำไก่ย่างสอนตกปลาแองจี้ถึงกับเรียนรู้การฝืนและก็ไม่รู้ว่าเริ่มมาตั้งแต่เมื่อไหร่หัวใจที่เย็นชาเหมือนธารน้ำแข็งกำลังละลายกำลังมุ่งหน้าไปยังท่าเรือที่อบอุ่นแต่แองจี้ก็ไม่รู้ตัวยังคงใช้เรื่องนั้นเป็นเครื่องแลกเปลี่ยนแต่เมื่อเผชิญกับการยั่วยวนของเทพธิดาไมก็โกหกว่าจะไปเดินเล่นกับสุนัขแต่ความจริงแล้วเขากำลังแช่น้ำเย็นเพื่อระงับความกระหายที่กำลังจะควบคุมไม่อยู่มองดูไมที่ดูงุ่มง่ามความรักก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาบนใบหน้าของแองจี้คลื่นใต้น้ำในใจทั้งคู่ทำให้ทั้งห้องเล็กทำให้ทั้งห้องเล็กอบอุ่นไปหมด เพียงแต่คืนนี้ท่านเขากลับมาหาคิดว่าฉันหาเธอไม่เจอหรือ เธอเป็นของฉันแองจี้ไม่ไม่ ที่แท้ก็แค่ฝันไปถึงแม้ไม่อยากรู้สาเหตุที่แองจี้สะดุ้งตื่นแต่เขาก็เคารพความเงียบของเธอแล้วก็พาเธอขึ้นไปบนยอดเขาเงียบๆเมื่อแสงแดดส่องผ่านภูเขาในตอนนั้น นั่นคือชีวิตที่ไม่อยากให้แองจี้มีมันเต็มไปด้วยสีสัน อบอุ่นและความสวยงามและความหวังแต่ประสบการณ์ของแองจี้มันเหมือนเครื่องรบกวนปิดกั้นจินตนาการที่ดีๆทั้งหมดไปแล้วไม่คิดว่าชีวิตในอดีตเลือกไม่ได้แต่เส้นทางข้างหน้าเลือกได้ฉันเลือกที่จะตาย แต่ไม่พูดอยู่เรื่อยว่ารักแต่ก็ไม่มีการกระทำใดๆแองจี้คิดว่าตัวเองแย่มากแต่ไม่กลับหัวเราะอย่างไม่คาดคิดเพราะเขารออยู่เสมอรอวันที่เธอจะยอมรับตัวเองได้จริงๆหลังจากจูบแล้วความปรารถนาที่ถูกกดทับไว้นานก็หลุดพ้นจากพันธนาการเหมือนสองสายธารที่ไหลเชี่ยวมาบรรจบกันเป็นคลื่นที่ซัดสาแองจี้ก็รู้สึกถึงสิ่งที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อนแต่ความรักของพวกเขายังคงเต็มไปด้วยหนามวันนี้พี่เขยที่ขุดทองไม่สำเร็จกลับมาที่ฟาร์มอย่างหมาป่าเมื่อได้พบกับภรรยาของไมอีกครั้ง
เมื่อได้พบกับภรรยาของไมอีกครั้ง
มันติดอยู่ในลำคอฉันเพราะที่ทำงานของแองจี้เป็นบริเวณที่พรเคยไปขุดทองไมก็เห็นความอึดอัดของภรรยาจึงรีบพูดเพื่อตัดบทนั่นชุดของเทสหรือเธอเย็บเองใช่ไหมใช่แองจี้ต้องการเสื้อผ้า ฉันคิดว่าเทสก็คงจะยินดีด้วย ดังนั้น ใช่ขณะที่ไม่ไปทำงานพรที่เหลืออยู่ได้สร้างกำแพงแห่งอคติขึ้นมาขวางกั้นระหว่างเขากับแองจี้ความเกลียดชังและความรังเกียจก็ถูกพ่นออกมาเหมือนคมดาบเห็นเธอใส่เสื้อผ้าของภรรยาฉันแล้วฉันรู้สึกอยากอาเจียนฉันอยากจะฉีกมันออกจากตัวเธอฉันคิดอย่างนั้นเหมือนกันไม่เป็นคนดีที่สุดที่ฉันรู้จักเขาสมควรได้ผู้หญิงที่ดีกว่า เธอเพียงประสบการณ์หลายปีทำให้แองจี้สามารถควบคุมความเจ็บปวดภายในได้แล้ว
ทำให้แองจี้สามารถควบคุมความเจ็บปวดภายในได้แล้ว ทำให้แองจี้สามารถควบคุมความเจ็บปวดภายในได้แล้ว
ต่อมาพรไปหาใหม่เขาหวังว่าอีกฝ่ายจะเข้าใจอดีตของแองจี้แล้วพอได้ยินว่าไม่ไม่สนใจก็เลยด่าทอขึ้นมาทันทีนี่ทำให้ไม่ควบคุมอารมณ์โกรธไม่ได้ ถ้าคุณรักฉันเหมือนพี่น้องคุณก็ควรจะรักเธอด้วยเข้าใจไหม ครับ เทสเป็นน้องสาวของผมนะครับไม่ใช่แค่คุณที่เจ็บปวดความเจ็บปวดจากการสูญเสียน้องสาวไม่ใช่แค่พรคนเดียวที่ทรมานจริงๆแล้วที่พรพูดก็ถูกต้องนะถึงแม้ว่าไม่จะไม่สนใจอดีตของตัวเองแต่อังเจิลกลับไม่สามารถมองข้ามมันไปได้เขาคิดว่าไม่ควรได้เจอกับผู้หญิงที่ดีกว่านี้แทนที่จะมานั่งเยียวยารักษาหัวใจที่แหลกสลายของตัวเองแทนที่จะมานั่งเยียวยารักษาหัวใจที่แหลกสลายของตัวเอง
วันรุ่งขึ้นเธอก็ขึ้นรถม้าของพรไปที่เมือง
วันรุ่งขึ้นเธอก็ขึ้นรถม้าของพรไปที่เมืองระหว่างพักเมื่อรู้ว่าแองจี้ไม่มีเงินจ่ายค่ารถ ความคิดชั่วร้ายก็เข้าครอบงำพรทันทีก็เข้าครอบงำพรทันที ฉันไม่เคยขึ้นไปชั้นบนของพระราชวัง แต่ฉันก็อยากรู้เสมอ ที่จะเข้าไปในห้องของแองจี้ ในวังจะเป็นยังไงนะถึงแม้แองจี้จะเต็มไปด้วยความประหลาดใจและความเกลียดชังแต่เพื่อให้เมย์มีชีวิตที่ดีขึ้นเธอก็ยังทำในสิ่งที่ผ่านมารู้สึกเบื่อหน่ายแต่ก็จำเป็นต้องทำไม่นานนักพรก็เดินออกมาจากหลังต้นไม้และความรู้สึกแย่ๆที่ค่อยๆเพิ่มขึ้นทำให้แองจี้คลื่นไส้ไม่หยุด มาถึงชานเมืองพรที่ไม่อยากให้ใครเห็นว่าเขากับแองจี้มาด้วยกันจึงไล่เธอลงจากรถม้าและก่อนที่ทั้งสองจะแยกจากกันอย่างที่คุณรู้ฉันไม่เคยแสร้งทำเป็นคนอื่น แต่คุณล่ะ คุณเอาเงินของไม่ไปเอาหลังของเขาไป แล้วก็ยังแย่งภรรยาของเขาไปอีก ยังกล้าบอกว่าตัวเองเป็นพี่น้องกับเขา
เมื่อเทียบกับความมืดมนและความน่าเกลียดของพร
เมื่อเทียบกับความมืดมนและความน่าเกลียดของพรอย่างน้อยแองจี้ก็ซื่อสัตย์ตรงไปตรงมาหลังจากกลับไปที่เมืองสิ่งที่แองจี้เห็นก็คือซากปรักหักพังของโรงเหล้าชายผู้รู้เรื่องเล่าให้ฟังว่า
เล่าให้ฟังว่าชายคนหนึ่งที่รู้เรื่องเล่าว่าชายคนหนึ่งที่รู้เรื่องเล่าว่า
เป็นท่านดยุคที่เผาที่นี่เพื่อตามหาเธอเขาชวนแองจี้ไปดื่มที่ของเขาถึงแม้จะดูเป็นมิตรแต่จริงๆแล้วเขาก็หวังผลประโยชน์จากแองจี้ถ้าเธอกลับไปทำงานเดิมจะแบ่งส่วนแบ่งยังไงก็ได้แต่ขอแค่ข้อเดียวนั่นก็คือแองจี้ต้องให้บริการตัวเองฟรีตลอดเวลา แน่นอนนอกจากเมย์แล้วไม่มีใครจะรักตัวเองแบบนี้หรอกพอโลกลับไปที่ฟาร์มอีกครั้งและบอกเมย์ด้วยว่าแองจี้ขึ้นรถเขาไปเขาเลยรีบฉันก็รู้เรื่องที่เกิดขึ้นจากสีหน้าของพรด้วยขอโทษกลับบ้านกันเถอะ พรไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ก่อนที่ฉันจะฆ่าแกด้วยมือของฉันเองแล้วไมก็มาถึงบาร์และบุกเข้าไปในห้องของแองจี้เขาไม่สนใจสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นกับแองจี้และยื่นมือออกไปโดยไม่ลังเลแล้วก็จัดการพวกมือปืนข้างล่างแล้วหนีออกจากเมืองไปกับแองจี้โดยใช้รถม้าอาจจะเป็นเพราะ
อาจจะเป็นเพราะคนรักกลับมาทำงานเก่าอาจจะเป็นเพราะคนรักกลับมาทำงานเก่า
อาจจะเป็นเพราะหรือความหน้าด้านของพรทำให้เขารู้สึกด้อยค่าตลอดทางไมก็เงียบอยู่ตลอดจนถึงดึกดื่นแองจี้เห็นเมย์ร้องไห้คนเดียวอยู่ในคอกม้าในขณะนั้นความรู้สึกผิดไหลเข้ามาเต็มหัวใจเธอขัดถูร่างกายของตัวเองอย่างบ้าคลั่งตัวเธอในตอนนี้ทำให้เธอรู้สึกสกปรกไม่คู่ควรกับความรักของเมย์เลยแต่เมื่อเทียบกับบาดแผลในใจของเธอความเจ็บปวดจากบาดแผลของอังกียิ่งทำให้เมย์จดจำฝังใจฉันให้อภัยเธอหลังจากสงบลงอังกียังคงอยากให้เมย์เลิกราเพราะเธอไม่สามารถกำจัดปีศาจในใจได้แต่เมย์ก็พูดถึงปีศาจในใจของเขาเช่นกันพ่อของเขาซึ่งเป็นเจ้าของฟาร์มทำให้เมย์ได้เห็นด้านมืดของมนุษย์มาตั้งแต่เด็กเขาเกลียดที่พ่อใช้ความเป็นใหญ่มาข่มเหงเขา แต่สิ่งเหล่านี้ที่เขาเห็นและได้ยินมาก็ไม่ได้ทำให้เขาเป็นคนแบบนั้นเพราะพระเจ้าทรงนำทางใหม่ให้ทำสิ่งที่ถูกต้อง ส่วนแองจี้ที่เหลืออยู่ครั้งนี้ดูเหมือนว่าเธอจะเปลี่ยนไปมากครั้งนี้ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปหลายอย่างความไว้วางใจก็ค่อยๆก่อตัวขึ้นระหว่างทั้งสองและความเข้าใจก็ค่อยๆแผ่ขยายจากใจอดีตอันเลวร้ายของอังกีดูเหมือนจะค่อยๆจางหายไปวันนั้นพวกเขาได้พบกับครอบครัวหนึ่งที่มีสี่คนเมื่อรู้ว่ารถม้าของพวกเขาเสียและภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์ก็ใกล้จะคลอดแล้วทั้งสองจึงตัดสินใจรับพวกเขามาอยู่ด้วยไม่ยอมให้บ้านแล้วตัวเองกับแองจี้ก็ไปอยู่โรงเก็บม้าแทนเมื่อครอบครัวนั้นมีลูกน้อยแองจี้ก็ค่อยๆรู้สึกตัวว่าไม่รักเด็กมาก ความทรงจำที่เจ็บปวดครั้งนั้นก็ยังคงปรากฏอยู่ในความฝันเสมอเขาเริ่มจากเขาเริ่มจากเขาเริ่มเขาเริ่มจาก
บอกสามีกับลูกสาวเพื่อนบ้าน
บอกสามีกับลูกสาวเพื่อนบ้านต่อหน้าไมค์ที่ไม่ฟังอะไรเลยแองจี้ก็ยังพูดออกมาฉันเคยท้องมาก่อน ดยุกท่านมีหมอประจำตัว ท่านบอกว่าจะทำให้แน่ใจว่าเรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้นอีกถึงแม้ว่าไมค์จะแสดงออกทันทีว่าไม่สนใจเรื่องนี้แต่ในคืนนั้นเองเมื่อรู้ว่าเพื่อนบ้านซื้อที่ดินข้างๆและตัดสินใจจะอยู่ที่นี่ถาวรแองจี้ก็รู้ว่าถึงเวลาที่ต้องจากไปแล้ววันรุ่งขึ้นเธอเตรียมอาหารกลางวันมื้อใหญ่ไว้แล้วทั้งสองก็ไปยังยอดเขาที่คุ้นเคยที่สุดอีกครั้งเธอตัดสินใจใช้ความรักเพื่อบอกลาอย่างสมบูรณ์แบบ วันรุ่งขึ้นลูกสาวของเพื่อนบ้านก็ได้รับจดหมายลาจากของแองจี้แต่เมื่อเธอบอกใหม่ ครั้งนี้เขาไม่ได้เลือกที่จะตามไปเพราะนอกจากความเคารพเขาไม่รู้ว่าจะให้สิ่งใดแก่แองจี้ได้อีกครั้งนี้แองจี้ก็ไม่ได้เลือกที่จะกลับไปทำงานเดิมแต่เปลี่ยนไปอยู่เมืองเล็กๆอีกเมืองหนึ่งใช้ทักษะการทำอาหารที่เรียนมาสมัครเป็นเชฟในร้านอาหารแห่งหนึ่งคิดว่าคงใช้ชีวิตแบบนี้ไปจนตลอดชีวิตแต่ดยุคคนนั้นก็เหมือนกับคำสาปที่ผนึกติดแน่นเอาไม่อยู่ไม่นานเธอก็พบแองจี้และเผาร้านอาหารที่เธอทำงานอยู่ดยุคขู่จะเอาชีวิตเจ้าของร้านอาหาร
กูจะเอาชีวิตเจ้าของร้านอาหาร
ขู่จะเอาชีวิต
ดยุคขู่จะเอาชีวิตเจ้าของร้านอาหาร
ทำให้แองจี้ถูกห่อหุ้มอีกครั้งความโลภทำให้เธอต้องการดูดเอาคุณค่าสุดท้ายของแองจี้ให้หมดสิ้นแต่เพียงครั้งนี้แองจี้ได้เรียนรู้ความกล้าหาญแล้วภายใต้อิทธิพลของไมค์พระเจ้าข้าพเจ้าอยากเชื่อ ข้าพเจ้าอยากเชื่อจริงๆ ถ้าท่านเป็นจริงโปรดช่วยข้าพเจ้าด้วย พร้อมกับแสงแดดที่ส่องขึ้นมาเธอก็เหมือนกับได้โอบกอดความหวังเอาไว้และได้พบกับแม่ของตัวเองอีกครั้ง บอกความจริงกับพวกเขาที่รัก ดยุกก็รีบแสดงให้ทุกคนเห็นผลงานชิ้นเอกที่เขาภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตแต่แองจี้กลับเปิดโปงหน้ากากของดยุกต่อหน้าสาธารณชนดยุกชอบเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆชั้นบนของเขายังมีเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอีกสองคนถูกขังอยู่ เขาทำร้ายเราจนเราต้องทำทุกอย่างเพื่อเอาชีวิตรอด ฉันอายุแค่แปดขวบตอนที่เขาซื้อฉันมา ด้วยความโกรธเขาจึงลากแองจี้กลับเข้าไปในห้องกำลังจะฆ่าเธอตำรวจผิวดำคนหนึ่งเข้ามาช่วยไว้ได้ทันแองจี้ซ่อนตัวอยู่ในห้องและเอาชนะลูกน้องของดยุกได้แล้วหนีไปพร้อมกับเด็กผู้หญิงทั้งสองคนประชาชนที่โกรธแค้นมานานแล้วล้อมดยุกไว้จบชีวิตอันสกปรกและชั่วร้ายของเขาลง จนกระทั่งสามปีต่อมาพรได้พบกับแองจี้โดยบังเอิญหลังจากที่รู้ว่าเธอได้สร้างที่พักพิงสำหรับเด็กหญิงที่ตกเป็นเหยื่อแล้วเขาก็ยังอยากชวนเธอให้กลับไปที่ฟาร์มแต่แองจี้ก็ยังคงยืนหยัดในจุดยืนของเธอหลังจากที่รู้ข่าวลูกสาวเพื่อนบ้านตั้งท้องความปีติยินดีนั้นมากกว่าความอิจฉานี่คือชีวิตที่เขาหวังว่าไม่จะมีแต่คำพูดของพรต่อมาเปลี่ยนทุกอย่างแต่ต่อแต่คำพูดของพรต่อมาเปลี่ยนทุกอย่างมิเรียมเป็นภรรยาของฉันไม่ใช่ของไม การกล่าวหาอย่างเดือดดาลของเธอพรทำไมต้องแย่งความรักของไมไปด้วยแล้วฉันเองก็จากไปเพราะไม่สามารถมีบุตรได้จึงยอมทำเพื่อเขาน้ำตาแห่งความเสียใจในขณะนั้นไหลอาบแก้มของพรเขาเข้าใจผิดมาตลอดว่าเป็นแองจี้ที่ทิ้งไมแองจี้ แองจี้คุณเต็มใจ คุณเต็มใจให้อภัยฉันไหม ฉันให้อภัยคุณมาตั้งนานแล้วนะ พร ฉันจะไม่ให้อภัยได้ยังไงล่ะ ฉันได้รับการให้อภัยมามากมายใช่แล้วความทรงจำที่เลวร้ายเหล่านั้นมันเหมือนหนามที่ทิ่มแทงอยู่ในใจของแองจี้เหมือนหนาม
เหมือนหนามที่ทิ่มแทงอยู่ในใจของแองจี้เหมือนหนามที่ทิ่มแทงอยู่ในใจของแองจี้
แต่ไม่กลับใช้ความรักที่เหนือความคาดหมายค่อยๆละลายหนามแหลมนั้นไปถึงแม้จะเจ็บปวดถึงแม้จะถูกทำร้ายเขาก็เลือกที่จะทุ่มเทอย่างไม่ลังเลพรหวังว่าบ่ายนี้เมื่อเขาจากไปแองจี้จะกลับไปกับเขาแต่รอเท่าไหร่ก็ไม่มาเขาจึงต้องกลับไปที่หุบเขาคนเดียวและการจากไปของแองจี้ก็ไม่ได้ทำให้ความรักของไมจางหายไป
แม้กระทั่งเขาใช้การทำงานหนักเพื่อกลบเกลื่อนตัวเองอยู่ทุกวัน
แม้กระทั่งเขาใช้การทำงานหนักเพื่อกลบเกลื่อนตัวเองอยู่ทุกวันแต่ดูเหมือนว่าครั้งนี้ในที่สุดเขาก็ได้รับการตอบรับไม่หันกลับไปมองแองจี้ยืนอยู่ท่ามกลางแสงแดดแห่งความหวังค่อยๆวางร่มลงแล้วค่อยๆเดินไปหาเธอความสุขที่เอื้อมถึงได้ง่ายๆมาตลอดเพราะตอนนี้คนที่เธอรักที่สุดคือไม ชื่อจริงของฉันคือซาร่า ฉันไม่เคยบอกใครเลย จนถึงตอนนี้ เพราะนี่คือสิ่งเดียวที่ไม่มีใครแย่งไปจากฉันได้ ฉันมาที่นี่เพื่อบอกคุณว่าฉันรักคุณ และฉันขอโทษด้วย ขอโทษที่ทำให้คุณเจ็บปวดมากมาย ไม่ ความเจ็บปวดนั้นเองที่พาเรามาถึงจุดนี้ จูบนี้ลบล้างความมืดมนทั้งหมดไป จบลงแล้ว ภาพยนตร์จบลงแล้ว ในระดับที่ลึกซึ้งกว่านั้น ภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เรื่องรักธรรมดา แต่ยังเป็นการขุดคุ้ยความเป็นมนุษย์การไถ่บาปและศรัทธาอย่างลึกซึ้ง ทุกครั้งที่แองจี้จากไป ล้วนมีแรงจูงใจทางอารมณ์ที่ซับซ้อน ครั้งแรกที่จากไป เพราะจมอยู่กับความทุกข์ยากมานาน ทำให้เกิดความรู้สึกด้อยค่าและกลไก การป้องกันตนเองอย่างลึกซึ้ง จึงทำให้เธอจากไป ครั้งที่สองที่เธอจากไป เพราะคำพูดของคนอื่นดึงเธอกลับสู่ความจริงที่โหดร้าย ทำให้เธอต้องกลับไปปฏิเสธตัวเองและจากไปอีกครั้ง ส่วนครั้งที่สามเป็นเพราะความรักที่มีต่อไมเคิล เพราะเธอไม่สามารถมีบุตรได้ จึงอยากให้คนที่รักได้ก้าวไปสู่ชีวิตที่ดีกว่า จึงเลือกที่จะจากไป ถึงแม้ว่าความเกลียดชังจะฝังใจมากกว่าความรัก เสมอ แต่ไมก็ไม่เคยยอมแพ้ ด้วยการค้นหาซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อตีความความรักที่แน่วแน่ ความรักที่ไม่ทิ้งกันแบบนี้ ในโลกแห่งความเป็นจริง กลับหาได้ยากและล้ำค่าอย่างยิ่ง มันฝ่าฟันอคติของสังคมมาได้ เหนือกว่าความอ่อนแอของมนุษย์ และทำให้เราได้เห็นความรักที่งดงามที่สุด ฉันไม่เคยสังเกตเห็นพระอาทิตย์ขึ้นและตกเลย จนกว่าคุณจะพาฉันมาที่นี่ ภาพยนตร์ถือกำเนิดในปีคศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ภาพยนตร์ถือกำเนิด ส่วนการพบกันของฉันกับคุณอาจจะเกิดขึ้นณตอนนี้ หนึ่งภาพยนตร์หนึ่งชีวิต ผมชื่อส่วนส่วน หวังว่าทุกครั้งที่ได้พบกันจะสะเทือนอารมณ์คุณได้